Bombcrypto part สอง ตัวละครที่คุณมีจะเอากลับมาวิ่งอย่างไร คุ้มค่ากับการเล่นไหม มีข่าวว่าตัวละครดั้งเดิมโดน nerf จริงหรือไม่ การซื้อขายในท้องตลาดเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ กลับมาอยู่กับเกมในตำนานอย่าง Bombcrypto ครับ ใครที่มีตัวละครมากมายร้อยจอในอดีตครับ และอยากเอากลับมาเล่นใหม่ จะคุ้มค่าหรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะ ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ครับ อยากจะเข้ามาเล่น เอ๊ะ แล้วจะตามผู้เล่นเก่าทันหรือไม่ครับ เราจะไปดูกันครับ ซึ่งในปัจจุบันครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปเล่นเนาะ เข้ามาในหน้าจอของ bombcrypto dot io ครับ สามารถกด play ตรงกลางหน้าจอได้เลย แต่อย่าลืมฮะ มุมขวาบน สามารถดู chain ได้นะ ตอนนี้มี บี เอ็น บี Chain และก็ Polygon ครับ เมื่อคุณกด play มาแล้วครับ จะพบกับหน้าจอแบบนี้ครับ ก็มาเชื่อมต่อกระเป๋า wallet ของคุณ เลือก chain ที่คุณมีตัวละคร หรืออยากจะเล่นให้เรียบร้อยครับ และกด play เพื่อไปเชื่อมต่อกับกระเป๋าได้เลยครับ ซึ่งในตรงนี้ครับ หน้าจอแรกที่เราทำการรีวิวไว้ในคลิปก่อนหน้าเนาะ ใครสนใจเข้าไปดูกันได้นะครับ ผมรีวิวเกี่ยวกับการต่อสู้แบบ พี วี พี การตะลุยด่านไปแล้ว แต่ในวันนี้ไปมุมซ้ายครับ การ farming อ่ากดเข้าไปได้เลยครับ คุณจะพบกับตัวละครที่เรามีอยู่แล้วครับ ก่อนหน้านี้ผมทำการแลกเหรียญมาแล้วเนาะทางด้านบนครับ หนึ่งพัน เหรียญ B-Coin ครับ ซึ่งตัวละครที่เราเอามาวิ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ผมเข้ามาทดสอบอะเนาะ ทางด้านล่างขวาครับ เรากดคลิกในหน้าของเมนูขึ้นมาครับ เพื่อดูตัวละครต่างๆครับ กดขึ้นมาหนึ่งทีนะครับ คุณจะเห็นว่าตัวฮีโร่ของผมเนี่ยพักฟื้นขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีเต็มบ้างนะครับ แล้วก็ status อ่า energy อยู่ครึ่งหนึ่งบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งให้คุณดูครับ ว่ามันเป็นอย่างไรครับ อ่ะ กด อเลยเนาะ ไปทำงานกันให้หมดเลยฮะ และหลังจากที่เรากดเข้ามารอกันครับ รอให้มันวิ่งสักพักหนึ่งเนาะ การทำงานของเขาครับ ในเกมก่อนหน้าก็คือการทำลายหีบสมบัติเพื่อดูว่ามีเหรียญเท่าไหร่เนาะ หีบสมบัติก็จะมีตัวค่าเลือดค่า เอช พี ของหีบนั้นๆครับ ต้องทำให้หีบหีบมันแตกออกมา เราถึงจะได้รางวัลจากตัวเกมมาครับ แต่หลังจากที่ปล่อยวิ่งไปแล้วฮะ คุณจะเห็นว่าตัวละครบางตัวของผมเริ่มนอนแล้วนะ เออ เริ่มหลับไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโดน nerf กันยับยับแน่นอนครับ แล้วเราจะทำให้ตัวละครเราดีขึ้นทำอย่างไรได้บ้างครับ ทางมุมบนขวามือครับ คุณจะเห็นปุ่มที่เป็นเหมือน calendar ปฏิทินเนาะ คุณสามารถกดเข้าไปได้ครับ เพื่อทำการ staking ตัวเหรียญเข้าไป ทำให้ตัวละครเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมามีพลังมากกว่าเดิมครับ โดยในส่วนตรงนี้ครับ ตัวเกมเขาบอกว่าตัวละครที่เรามีก่อนหน้านี้ครับ เขาจะเรียกว่า Legacy Hero ครับ ซึ่งจะเป็นฮีโร่ที่มีตัว L ติดอยู่ด้านข้างเนาะ นี่ตรงหน้าตรงนี้เนาะ สิ่งที่เราทำได้ครับก็คือการชุบชีวิตเขาเพิ่มพลังเขาโดยให้การเป็นตัว S ครับ คือ Staking Hero คุณเลือกฮีโร่ที่ต้องการครับ มุมขวาล่างมี Open Legacy Dashboard ครับ กดเข้ามาหนึ่งทีครับ ตัวเกมจะให้เราฝากตัวเหรียญครับ เหรียญ Bcoin ที่ผมแลกมาครับ ตัวละคร Common เนี่ยขั้นต่ำหกสิบ เหรียญเนาะ ส่วนตัวละครอันนี้เป็น Super Rare ครับ กดเข้าไปขั้นต่ำ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญฮะ อ่าผมเอาตัว Common แล้วกันนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ stake ได้เลยครับ แต่ปัจจุบันครับระบบเขายัง fail อยู่นะ เพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะลอง stake รออีกสักหน่อยครับ ขั้นตอนการ stake เรียกง่ายๆว่าเป็นการเพิ่มพลังหรือเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนั่นเองครับ โดยเราสามารถไปซื้อขายแลกเปลี่ยนตัวละครได้เหมือนกันครับ กลับมาที่เว็บไซต์หน้าแรกครับ ทางด้านข้างของคำว่า play คำว่า market ตรงนี้เนาะ เมื่อคุณกดเข้ามาครับ จะพบกับหน้าจอแดชบอร์ดประมาณนี้ครับ เชื่อมต่อกระเป๋าของคุณให้เรียบร้อยครับ ผมลองไปกดดูที่ My Account เนาะ เนี่ยฮะ มีพันเหรียญที่ผมแลกมา ตัวละครผมมีอยู่ สิบเจ็ด ตัวครับ นี่ก็ฮีโร่ผมเป็นตามนี้เนาะ ไม่มีเลเบลอะไรด้านข้างนะครับ ซึ่งเราไปดูใน Market ครับ เราจะเห็นว่ามีฮีโร่ที่เขาทำการ stake เหรียญไปแล้ว จะขึ้นว่าตัว S ฮะ ผมลองไปดูตัว Common เป็น S Hero ครับ นี่คุณจะเห็นว่า Common ครับ อ่า ตัวละครแบบแวมไพร์ตัวนี้แล้วกันครับ เป็น S เนอะไม่ใช่ Rank S นะฮะ เป็นตัวที่ stake มา เขาจะมีค่า shield ครับ นี่ตัวโล่เพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย ครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวละครแบบธรรมดาครับ แบบ normal hero เนี่ยทั่วไปเนี่ย มันจะไม่มี shield เนาะ ไม่มีชุดเกราะครับ เพราะฉะนั้นในการปล่อยไปวิ่งเล่น เรียกว่าโดนไอตัวเจ้าเมฆเนี่ยโจมตีแป๊บเดียวครับ เรียบร้อยเลย นอนกองเป็นแบบนี้ฮะ เราจะไม่สามารถหากำไรจากตัวเกมได้เหมือนในอดีตครับ ดังนั้นครับเกมก็เลยบังคับคุณไกลๆครับ โดยจะชุบชีวิต Legacy Hero ไปเป็นตัว S หรือ Stake Hero ครับ แล้วถ้าใครอยากจะซื้อตัวละครครับ ในปัจจุบันนี้ตัว Market เนี่ยเปิดเฉพาะของ chain บี เอส ซี เท่านั้นครับ ใครใช้ chain ของ Polygon ครับ ต้องรออีกหน่อยเนาะ โดยในตัว Twitter ของ Bomb Crypto ครับ ได้ประกาศเอาไว้ครับ ว่าในตลาดเนี่ยฮะ Start Trading นะครับ ในเฉพาะของ บี เอ็น บี เท่านั้นครับ ส่วน Polygon ต้องรอกันหน่อย เขาจะมาอัปเดตให้ในอนาคตครับ ซึ่งเหรียญในการซื้อขายเนี่ยจะเป็นเหรียญ Bcoin เนาะ แต่ถ้าใครใช้ chain Polygon ครับ จะเป็นเหรียญ Bomb แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เข้าไปในตัวเกมแล้วครับ อยากจะซื้อตัวละครภายในตัวเกมตัวละครใหม่เลย ต้องทำอย่างไรครับ ทางด้านล่างกดขึ้นมาหนึ่งทีครับ เมนูตรงนี้ฮะ กดที่ Shop ครับ เราจะสามารถซื้อตัวฮีโร่ได้ครับ กด Buy ไปเนาะ เขาจะต้องให้เราใช้เหรียญ Bcoin ครับ นี่ผม บี เอ็น บี ใช่ไหม และเหรียญเซน เหรียญรองของตัว chain ครับ อีกอันหนึ่งนะถ้าใครอยากจะซื้อ ห้า ตัวละครก็ลองคูณกันไปครับ ต้องใช้เหรียญทั้งสองอันเนาะ และถ้าเกิดว่าใครครับที่ stake เหรียญเอาไปแล้วครับนี่ stake จากตัวละครเพื่อทำ Legacy Hero ไปเป็นตัว Stake Hero แล้ว อยากจะถอนออกมาต้องทำอย่างไร มุมขวาบนมีครับ กดคลิกหนึ่งทีครับ ตรงนี้ครับเราจะสามารถมาดูได้ครับว่าเราจะฝากตัวเหรียญ Bitcoin เป็น stake เนี่ยตัวล็อกเนี่ยกี่เหรียญแล้วนะครับ และจะถอนมาอย่างไรบ้างครับ ซึ่งถ้าคุณฝากไปแล้วถอนก็จะมีค่าฝากค่าถอนแบบนี้นะฮะนี่เนาะก็จะมีรายละเอียดต่างๆของแต่ละตัวแต่ละเหรียญครับ รวมไปถึงตัวฮีโร่ต่างๆด้วยครับ โดยในส่วนตรงนี้ฮะเนี่ยจะเห็นว่าตัวฮีโร่เนาะ บี เอ็น บี ก็จะเป็นฮีโร่แบบ S เท่านั้นนะครับ ส่วน Polygon ก็จะเป็น B Hero นะครับ ใครที่ไปแลกเปลี่ยนตัวละครซื้อตัวละครมาลองมาดูในเมนูมุมขวาบนครับ เพื่อทำการ stake ฝากและก็ถอนตัวละครฮะดังนั้นครับเราก็จะสรุปได้ว่าถ้าใครมีตัวละครดั้งเดิมอยู่ครับ การที่จะมาวิ่งมันไม่คุ้มซะเลยฮะ เพราะว่าแป๊บเดียวก็จะพังแล้วเนาะก็ถ้าใครสนใจตัวนี้ในการอัปเกรดมัน หกสิบ เหรียญใช่ไหมแต่การ stake เอาไว้แล้วเนี่ยเราก็สามารถมาถอนคืนได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากสะดวกครับ คุณสามารถไปเลือกได้ในตลาด Market อย่าลืมนะครับ ไปเลือก hero type เป็น S ก่อนเนาะเป็น Stake Hero นะครับ เพื่อค่า status จะได้มี shield มีชุดเกราะอยู่ในการต่อสู้เข้าไปทำลายอุปกรณ์ต่างๆ ทำลายหีบสมบัติเพื่อฟาร์มหาเหรียญจะง่ายมากขึ้นครับและนี่มันแค่ สิบ เหรียญเองนะ โอ้โห Stake Hero normal นะครับเออถ้าฝากนี่ในระบบนี้ หกสิบ เหรียญเนาะก็ลองไปดูแล้วกันครับว่าความคุ้มค่าของคุณอยู่แบบไหนครับ และก็จะคุ้มไหมสำหรับการขุดเหรียญ อันนี้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกทีเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ